เขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู้สวรรค์จะ
วัด ยัดตรงลูกนี้แล้วก็ไขว้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ จะอยู่
ของ
ใช้ชีวิตไม่ใช่รถตาย ในวันวันๆใช่ที่ได้มา ต้องยอมช้าๆมันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ
เอาละครับธีรเดชถอยมาแล้วไทยบอล ฟาวครับย้อนหลัง อาแล้วครับลูกนี้ลูกนี้จริงๆโอ้โห โอ้โหลูกทัดบอลโอ้โหเทิดเกียรติบอกไม่ได้ครับ ยัดขวามาลูกนี้ไม่ผ่านเทิดเกียรติต่อส้นลูกนี้ก็ไม่ผ่านเทิดเกียรติ ยังไงครับเต็มแล้วครับต้องเพาะกันใหม่เซตกันโอ้โหหลุดเลยหลุดเลยใส่กระสิบแล้วก็แตะลูกนี้โอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินครับมาที่ เทิดเกียรติคือบังโอ้โห
ไปชิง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 ไป
การอยู่ที่ด้านนี้อยู่กับอิสระจะพลิกตรงนี้อิสระมาแล้วครับลูกนี้ตัดมาที่ซันโซเชียล ออกมาที่เทิดเกียรติเทิดเกียรติทิ้งมา ก่อนยัดถึงใครไหม คือมาที่พิชยะตัวกับเทิดเกียรติลูกพี่เก่านะ คือมาธีรวิทย์ได้แล้ว เทิดเกียรติมาแล้วปั่นขวาลูกนี้ไม่ได้ครับกับไข่ต้มสองวันกันเลยครับหมดเลยครับไข่เป็ด ผมกินกับปลาโจ้น้องชายอร่อยมากครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ในสนามหลอกเก่งขนาดนี้นอกสนามจะหลอกเก่งขนาดไหนครับ เพราะมาที่เทิดเกียรติเทิดเกียรติตกแล้วก็สันโซเชียลอุ้ย ภูเก็ตไทยสันโซเชียลหรือมาให้กับทางด้านโตโน่ จัดตกลูกนี้แล้วก็ไขว้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เทิดเกียรติ เรียบร้อยเลยครับโอ้โห Terdkiad Boonterm มาที่ชนวี เอามาที่เทิดเกียรติที่ว่าครับประสักมาลูกนี้ได้ไหมชนไม่ได้ชนวีเข้าซ้ายแล้วใส่อุ้ยไม่ยิงครับลูกนี้หลอกเฉยแล้วยัดลูกนี้อุ้ยยังอยู่ ที่ ผูกไทยยัดมาที่วัชรินทร์ เทิดเกียรติบอลมาที่เทิดเกียรติเทิดเกียรติยัดมาที่ชนวีเรียบร้อยอยู่ โอ้ยอยู่เฉยครับโอ้โหคอนเนอร์ครับ เฮ้ยต่อบอลเอกสิทธิ์ พิงได้ไหมพิงได้พิงได้จี้จี้ ขึ้นมาเอ้ายังได้อยู่เทิดเกียรติเทิดเกียรติยกมาลูกนี้ไม่ถึงโอ้โหที่เทิดเกียรติโอ้โห เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับถือได้ทุกตำแหน่งออกพาที่แล้วครับโล่งแล้วโล่งแล้วส่งคนจริงลูกนี้โอ้โห ชนวีออกมาโล่งเลยครับมาครับเทิดเกียรติคืนมาลูกนี้ได้ไหมสตูนบอลได้ไม่ดีอยู่ครับเสือต่อได้ไหมได้ไหมได้ไหม เก็บขวามาลูกนี้ไม่ถึงมาแล้วครับลูกนี้พิเชษพิเชษโล่งเลยครับโอ้เทิดเกียรติอ่านไว้เทิดเกียรติอ่านไว้คืนขวามาชนวีชนวีดึงเข้าซ้าย สันอ่ะสันอ่ะ สันแล้วก็ชนวียัดไป ครับมาสิกองจอยัดขวาโอ้โหเทิดเกียรติอ่านเลยครับ ตอนที่เทิดเกียรติ
ไม่ต้องไปนั่นซัน
เทิดเกียรติออกมาให้ราชนอาสักหลุดแล้วตรงนี้เทิดเกียรติคืนมา
ต้องใจยิง ปานคนเดียวปานคนเดียวปาน
ไม่เอาโอ้เทิดเกียรติยิงเอง
ปานได้ปาน
เทิดเกียรติพลิกออกมาที่ชนวี
เฮ้ยยิงปานลงวะ
ปาสักโดนโกวินเสียบไว้อา
ปานไป
ที่ปาสักแดงอู้ปาสักเก่งมากวันนี้
สวย ยิงหน่อย
โยกมาโอ้ คือมาที่เทิดเกียรติ
ไปไปไป
เทิดเกียรติมาแล้วครับออกมาที่ เอกสิทธิ์คือโอ้โหพิเชษวันนี้ไม่ดีนะครับ ออกมาที่
เนี่ยมันบังช่วยช่วยสิ มันมันได้ยินแต่มันบังผู้ชม
เกิดทางขวา Sun Watcharin เริ่มเข้ากล้อง สีข้าง กับทีมขอบสนามครับ
ดีดียืนมองดีมาก
สีบอลครับสันติได้บอล ออกทางขวา ขวามาเดชาเดชาจะหนีไม่ได้แล้วแต่ไม่โดนครับแถวสองตามมาซ้ำบังคับมาไม่ได้ครับออกหลังไป ยังหาไม่ได้ไม่ได้ครับทาง เพื่อนโก้ครับ
ถูกไทยยัดมาที่เอกสิทธิ์ดูครับเอกสิทธิ์ออกมาที่เทิดเกียรติเทิดเกียรติได้บอลแล้วเทิดเกียรติพอขึ้นมาไม่ขวาโอ้โหไม่รู้กันครับปานศักดิ์เทิดเกียรติเทิดเกียรติโดนลุมสองออกมาที่สับโต๊ดสับโต๊ดออกขวามาแล้วดู
บีบสูงแล้วต้องแก้ไขแล้วต้องแก้ไขแล้วครับโอ้โหตกเท้าไปแล้วทางไหนตอง
บีบเขานั่นแหละ
เอามาเลยจังหวะยิงเข้ามาประตูไหลไหลแล้วก็แล้วก็
เออ
สนามจะโดนสวนแล้วจะโดนสวนแล้วมาขึ้นมาออกทางซ้ายได้เปรียบเลยฟังทิ้งไว้ก่อนนะ
โอ้โหมันขาดไปแล้วครับโอ้โห อะไรขนาดนั้นครับ ดูครับกฤษณา บอลมาที่ใช่บอลมาที่ปานศักดิ์ ปานศักดิ์ยัดมาที่ Terdkiad Terdkiad คืนมาฝั่งซ้ายที่กฤษณายัดสปีด เอกสิทธิ์คืนมาที่ Terdkiad Terdkiad โอ้โห Terdkiad ออกดอกนี้เปิดมาแล้วสาย จังหวะครับ บอลอยู่ที่ Terdkiad เทิดเกียรติออกขวามา ถึงมาที่ Terdkiad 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 เข้ามาที่ปานศักดิ์ปานศักดิ์ถึงที่พิรทัศน์พิรทัศน์ออกขวามาเอกสิทธิ์ ไปที่เป็นอ้าวได้พลาดแล้วมาแล้วครับอเล็กซานโดรสุมาประมัง มาแล้วครับอเล็กซานโดร สุมาระมัง ยอด อเล็กซานโดร นี่นะครับ มิดฟิลด์สมองกลครับบูสเก็ตเมืองช้าง เกสิทธิ์หนึ่งจังหวะแล้วจะเปลี่ยนสามารถออกสามารถลง นามโดยกระเทิดเกียรติสนุกแล้ววีรนามโดยกระเทิดเกียรติสนุกแล้วอยู่ที่ Terdkiad Terdkiad มาแล้ว Terdkiad ยัดมาลุยาชนวีถึงไม่ไม่ได้ครับที่ตรงบน ชนวี ยัดมาหลอกแล้วแหมลูกนี้ ฟาวมา
ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ